เป็นยังไงฮะรู้สึกไง
แย่ครับ
เอ็ม
รู้สึกว่าแย่รู้สึกถามผมถ้าสมมติกลับไปได้มันไม่ไม่ควรมากกว่าแล้วฝากฝากด้วยนะครับฝากด้วยที่ใครแบบว่าใครใครที่ยังคิดแบบนี้หรือหรือมาฟังแบบเนี้ยฟังฟังที่ว่าผมเล่าเนี่ยคือพวกผมผมกับพี่โก้เลยว่ามาบอกแบบเหมือนเป็นอุทาหรณ์ให้แล้วว่าเรื่องพวกนี้มันมันไม่ใช่เราควรใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์แล้วก็ความรุนแรงแล้วต้องใช้เหตุผลคุยกันมากกว่าดีกว่าที่เราจะไปเป็นแบบนี้ถ้าเราคุยกันถ้าตรงนั้นมันก็ไม่เกิดปัญหาอะไรครับเอาตรงนั้นแต่เราเราไม่ได้เลือกตรงนั้นครับเราไปเลือกใช้อารมณ์มากกว่า
อย่างพี่โกโก้เป็นไงฮะพอเรา ใช้กำลังตัดสินและผลออกมาเป็นอย่างที่เราได้รับกันเป็นไงพี่รู้สึกยังไง
มันก็รู้สึกแย่อยู่แล้วไงคือเพราะการตรงเนี้ยคือตรงนั้นอ่ะคือทาง
ครับ
ทางเอ็มเขาสูญเสียใช่ไหมแล้วทางผมอ่ะโดนแบบนี้ใช่ป่ะผมก็เกือบสูญเสียนะคือถ้ามันเป็นเหตุการณ์อย่างนั้นอ่ะคือพ่อแม่เราก็ต้องเสียใจใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ป่ะ